เอามันเป็นของขึ้นชื่อเลยนะให้ไปรีวิวให้เขาดูบอกมันต้องกินนะ
น้ำกระท่อมผสมโออิชิ
อ่า อ่า
ในนี้มีหอยแครงฝีมือพวกเราอยู่ด้วยนะ โหอาหารน่ากินมากเลยอ่ะ
ชะเมี่ยง
ชาคราม เขามีน้ำพริกกะปิมาให้ด้วยอย่าเพิ่งจิ้มน้ำจิ้มเลย
นี่น้ำพริกกะปิ อ่ะแบ่งกับพี่ก็ได้อันนู้นให้ฝั่งนี้
เฮ้ยเค็มๆเหมือนสาหร่ายเลยว่ะหมดทุกอย่างจริงอาหารที่นี่อร่อยมาก เกลี้ยง เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกัน นอนไม่สบายเลย ปวดหลังมากใช่ไหมที่รัก
Questo letto è duro come un tavolo.
เตียงแข็งมากแข็งเหมือน โต๊ะพี่มิกแข็งเหมือนโต๊ะแข็งเหมือนไม้เลยอะ เราได้ยินเสียงคนทำความสะอาดแต่เช้าเลย แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะรอไปกินอาหารเช้า ทุกอย่างดีมากมีข้อเสียนิดเดียวนิดเดียว เท่านั้นสำหรับคนที่ไม่ชอบนอนเตียงแข็งนะถ้าใครชอบนอนเตียงแข็งก็คือต้องชอบมากแน่ๆเตียงแข็งมากพวกเราชินกับเตียงนุ่มๆเลยปวดหลังนิดหน่อย
Ma insomma, ma per il resto è stato tutto buono, bello, perfetto.
แต่นอกเหนือจากนั้น
E si è mangiato bene.
ทุกอย่างดีมากอาหารอร่อยสนุกพวกเราไม่เคยเที่ยวแบบนี้เลยเป็นเที่ยวเชิงอนุรักษ์เนาะแล้วก็ใช้ชีวิตใกล้ชิดธรรมชาติใกล้ชิดชาวบ้านแถบนี้ สนุกอะโดยเฉพาะพี่มิกนะพี่มิกชอบมากๆพี่มิกประทับใจมากทริปนี้นะคะ
Ciao.
ซึ่งกุ๊กไก่ดีใจนะเพราะว่าพี่มิกเนี่ยเป็นชาวต่างชาติแล้วเขามาเที่ยวบ้านเราเขามีความประทับใจตรงเนี้ยเขาก็จะไปพูดต่อให้เพื่อนๆญาติๆเขาฟังแล้วคนเหล่านั้นก็จะมีความรู้สึกที่ดีเกี่ยวกับประเทศไทยของเราเนาะ นอนสบายไหมลูกสโม
ปวดหลังนิดหน่อย
<laughs> เป็นกันทั่วหน้า โอ้ยหิว หิวลูก อาหารเช้าของเรามาแล้วข้าวต้มกุ้ง
ของพี่เป็นทรงไหนวะ
แล้วก็มี
รับแล้วเตอร์
ปลาท่องโก มีกาแฟโอวัลตินให้นะคะมีน้ำ ข้าวต้มปลาข้าวต้มกุ้งดูช้อนสิไม่เคยเห็นช้อนแบบนี้มาก่อนเลยอะ
Mm, però è buono, è buono.
ลุงมิกเติมรอบสอง
หิวเหรอหิวไม่หิว
แล้วเราออกเดินทางกี่โมงอะ
เนี่ยกินเสร็จก็ไปเลย อาหารอร่อยไหมทุกมื้อนะ อร่อย ตั้มโชกุนอาหารอร่อยทุกมื้อนะ
มึงไม่กินมึงจะทุบได้ไงมื้อนี้ไม่กิน
เออ
เออ
ยกเว้นข้าวต้มปลาท่องโกะอร่อยไหมลูกเออ ออกเดินทางจ้าพวกเรา ต้นไม้ไปถึงคอนยกจะเป็นไรไหมเนี่ย
ไม่เป็นครับถ้าประมาณเขาค้อยังไม่เป็นไรเลย
ลู่ลม เหรอลู่ลมลู่แดดไปเรื่อยๆนะ
Vieni qui, no, vieni qui. Vieni, no, vieni.
ไหนอันไหนดี
ภาคจัง
รอดูก่อนก็ได้จะซื้อแบบอะไร
ไปเดินดูเฉยๆไหมล่ะ
เดินดู เดินไปก่อนก็ได้อ่ะเนี่ยตรงนี้แหละไม่มีใครโบกดิ
นี่ไงล่ะนั่งนะ
เอาละ
<laughs> Stai a sedere, non chiama nessuno.
ถ้าค้างก็ถูกไงที่ว่า
ใบชะครามนี่ไงตั้มตั้มนี่มาดูนี่ใบชะครามนี่ไงลูก หน้าตาเป็นแบบนี้เห็นไหม
เออเอาไปดิไปซื้อไปดิไป
Dove si è mangiato ieri?
ใช่ใช่
เดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อมา
Eh,
ตั้มชอบกินไหม
ไม่รู้ก็ลองไปให้เพลงชิมดูเพลง
vedi amore?
เอาไปสิลูก
Eh.
Vedi?
Sì, ma questo è perché è più pulito.
Quello più puro, quello sopra.
Sì, è più pulito. Questo è quello più sotto. Infatti si vede che è più scuro, questo si vede più chiaro.
In Thailandia si chiama ดอกเกลือ ที่นี่ยังไม่มีใครเจอของฝากถูกใจ เดี๋ยวไปแวะที่อื่นอีกนะคะ
วนไปทางนี้แหละ
ป้ายสีอะไร
เรือสีฟ้าเขาทำเป็นโคมเรือแล้ว
จะได้เลี้ยวถูกใช่ไหม
เออจะได้เลี้ยวออก
ใช้คนแก่ดูทางจะรู้เรื่องไหมเนี่ย
ไม่ได้เปิด GPS นะขี้เกียจเปิด ให้เปิดไหม
เรื่องแบบ ไหนเรือวะ
ไหนอ่ะ เขาเรือออกก็จริงเหรอ เป็นไปไม่ได้
มันไม่เห็นมีเรืออะไรเลยเนาะ
ไหนเรือพี่อ่ะ
ถึงแล้วตลาดทะเลไทย ได้กลิ่นเค็มทั้งๆที่สวมหน้ากากที่แบบทะลุหน้ากากเลยกลิ่นเค็มๆ ไป กะปิเยอะเลยตอนแรกนะตั้งใจจะมาซื้อกะปิที่คลองโคนนี่แหละแต่พอดีมีน้องแฟนคลับส่งมาให้คุณแม่เขาทำเองนะคะก็เลยไม่ต้องซื้อ ของฝากละลานตามากนะ
Dicevi quello,
ใช่สี่สี่
che dicevi quello? Preferisci pigliare così?
สี่ นี่แหละปลาหวานแบบนี้แหละเดี๋ยวจะซื้อกลับเดี๋ยวเดินดูก่อนเลยหลายร้าน
ให้ขึ้น500เลย
Questi grossi, vedi? Costa meno.
E li fa meno dell'altro.
กินไหม
Sì, ma ora?
ไม่ può portare via.
Ma pigliano un pochino. Oh.
No, ti piace?
A me piacciono, tu lo sai, ma non mi
เจี๊ยบ
posso mangiare.
ใครกินหอยหวานมั่งเย็นนี้ เอา ได้อะไรมาคะ
หอยนางรม
อุ้ยตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
มาแกะแล้ว จะแกะแล้วนะ
ได้อะไรมาคะ
ปูกับกั้ง
ปูกับกั้ง
งั้นเราฝากนี่ไว้ใช่ไหม
ใช่ หอยหวาน นึ่งเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหร้อน
ระวังร้อน
<laughs> กระปุกครับ
จ้า ไปต่อ ปูอัดหวานๆขอบคุณจ้า เอา3 โล3 โล 3 โลแม่ค้าลดให้
Ok.
ฮะ 3 chili vogliamo 3 chili ขอบคุณจ้า ร้านนี้นะคะ นึ่งให้ฟรี ปูม้าเป็นๆไม่พอไปร้านเมื่อกี้นึ่ง50
น่ารักมากเลย
บาทอ่ะ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวจะซื้อปลาหวานแบบนี้นะคะกับอิตาลีเนี่ยโอ้ยชอบมาก จบที่ร้านนี้นะคะ ซื้อแล้วปลาหวาน2 ถุง ปลาหมึกอันนี้กิโลหนึ่งกิโลละ900แต่ของเขาสะอาดมากเลย สะอาดแล้วก็อร่อยเขาไปอบมาให้ชิม กุนเชียงที่โพล
Ah, pesce?
ซาลามินี่
Di pesce?
Sì
Ah,
Vuoi provare?
no.
แล้วเดี๋ยวเอาไปอินซีไปด้วย ซื้อหลายอย่างแม่ค้าต้องลดให้ด้วยนะ
ลดอยู่แล้วค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวอันนี้ก็ซีนให้นะคะซ้อนถุงซีนให้
ขอบคุณค่ะบังคับบีบคอแม่ค้าต้องลดให้ นี่ขายเป็นกิโลป่ะคะ
ค่ะขายเป็นโลโลละ400ค่ะ
โล400โอ้นี่
แต่โลนี้ได้เยอะมันเบา
เดี๋ยวลองให้ดูสักประมาณ3 ขีด
ได้เลยค่ะ อันนี้ก็100ก็เป็น1,000
Mm.
แล้วก็อันนี้120นะคะ
เท่าไหร่นะ
Mille,
1,690
1,690 1690.
mille. Ah, te l'ho detto io su 1700.
จะกินหมดไหมเนี่ยวันเนี้ย
Mm.
ค่ะ
คนที่หนึ่ง คนที่สอง คนที่สาม คนที่สี่ คนที่ห้า ไหนคนที่ห้าโชว์ดิ คนที่หกปะครบแล้วกลับบ้านเรา